เฮ้ยเหลิมเอียงอีกแล้ว
เออว่ะ
เป็นอะไรวะ
เฮ้ยกำลังทำงาน
เฮ้ย
เฮ้ย เออ ไม่ใช่แล้ว
เออแม่ง
มึงรอรอบไปเออมึงเข้าใจป่ะมึงใช่มึงอย่างนี้ไม่ได้ คนอื่นเขาอยู่หน้างานกันมึงมา
โอ้โหไม่แม่งไม่ได้เรื่องเลยวะ
ไม่รู้
ยก
ได้แล้วได้แล้ว
กูไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นมึงเข้าใจป่ะ มึงก็ดูจากตรงนั้นไปดิ มึงดูจากตรงนั้นไปแล้วมึงก็รายงานไปเลยถ้ามึงต้องการนะมึงเข้าใจป่ะคนที่เขาอยู่ประจำที่เขาก็ทำหน้างานเขา มึงจะมาเล่นอย่างนี้พอมึงเล่นอย่างเงี้ยตายห่าคนที่เขาทำงานเขาก็ตายกันเลยอยู่หน้างานก็จะตายห่าอยู่แล้วแล้วมึงเล่นมาโทรถามอย่างเงี้ยมึงเข้าใจป่ะ เออ
มาร้องเรียนนะครับหาคนที่อยู่ในคลิปพร้อมกับการจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสองฝากฝั่งนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับทางด้านของ กันเดี๋ยวเขากำลังคือจริงๆก็มาถึงละทางด้านของ หรือว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์เจริญตันเนี่ยนะครับรวมถึงทางอาจารย์เรณูกับท่านพลลุงด้วย เป็นสองคนที่เป็นตัวละครใหม่ นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความสำคัญ ของการสืบสวนความสำคัญนะเดี๋ยว ของทางคุณกันจอมพลังมาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้เพิ่มเติมในเรื่องของการติดตามกันนะครับ ซึ่งสำหรับในช่วงเวลานี้ ต้องบอกว่าทางสื่อเองเนี่ยก็มีการติดตามแล้วก็มีประเด็นของการรอทางคุณกันจอมพลังเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้เพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามี อีกคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย ที่เต้นครับ หรือว่าทางด้านของทาง ที่แต่ว่าเขาไม่ได้เป็น ผู้เสียหายส่วนบุคคลนะครับแต่ทางด้านภรรยาของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายจากการ
มาแล้วมาแล้ว
คุณกันกำลังมานะตอนนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆ
พี่จำเล็กเลยนะ
คือตอนนี้
เล็กไว้
สื่อเองเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ แม่ค้า
เสียงได้อยู่เนาะพี่จำเนาะเสียงได้ไหม เสียงได้ปะ โอเค เดี๋ยวพี่จำเล็กไว้เลยนะ
การไปติดตามคือณตอนนี้ทางผู้กำกับเนี่ยนะครับเขาก็มีประเด็นของการไป กับทาง
เนี่ยว่าไง
ว่า ก็มีหลายประเด็นเลยที่เกิดขึ้นรวมถึงในช่วงเย็นตอนนี้เลยเนี่ยนะครับควบคู่กันไปเลยเนี่ย
ไม่กอล์ฟมันอยู่สคบ แต่มันมากองปราบมันมาด้วย ด้วย
ตอนนี้กำลัง มีการออกหมายจับแล้วก็เดี๋ยวกำลัง
ใช่ตัวมันต้องเข้ากองปราบครับ
แต่เหนือสิ่งใดก่อน
อ๋อถึง test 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 1 2 3 4ตีไหม
ในบรรยากาศ
ไม่ตีนะ
เพิ่มเติมกันก่อน
จะได้ปิดให้ไง
กับทางด้านของ มาแล้วนะครับ
เอาเนชั่นเอาลบนี่ใช้ลบสามโอเคลบก่อน
หน้านี่ไง
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เจออีกแล้ว เอาแก๊ง มา
พร้อมที่การเข้าเลย
ครับเอามาใครถามโดนัทมา ใครมา
วันนี้เดินทางมายังไงครับ
ครับวันนี้ก็อย่างเมื่อวานนะครับที่เราไปออกรายการแล้วก็เจอกับพี่ประทีปนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปเสียงปริศนานะครับมีการพาดพิงนะครับพูดถึงคนชื่อประทีป นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะก็ ตำแหน่งในเวลานั้นเนี่ยมีแค่พี่เขาคนเดียวนะครับผมก็เลยถามพี่เขาว่า ถ้าสมมุติพี่บริสุทธิ์ใจพี่พร้อมที่จะออกมาหาความจริงแล้วก็ดำเนินการเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจไหม เขารับปากผมนะแล้วก็นัดกันวันนี้4 โมงนะครับก็พี่เขาก็มาตามนัดจริงๆนะครับนะเมื่อกี้ผมถามเบื้องต้นแล้วเขาก็มั่นใจตำรวจแต่เดี๋ยวถามเรื่องของดีเทลรายละเอียดวันนี้ ในส่วนของที่พี่ประทีปเขาจะมาดำเนินการเนี่ยพี่เขาจะมาส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ เดี๋ยวให้พี่เขาบอกนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ประสานทางท่านอัครเดชพิมลศรีนะครับนะท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านทราบเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะช่วยติดตามเรื่องนี้ให้นะครับ
ครับสำหรับผมนะครับวันนี้เนี่ยนะวันนี้ผมเตรียมหนังสือร้องเรียนกล่าวโทษเลยนะครับคือชัดเจนนะฮะเรื่องของการดำเนินคดีเพราะว่าผมจะเสียหายนะครับเพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าคนชื่อประทีปในสคบ คนชื่อประทีปในสคบเนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับนะฮะตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคนชื่อประทีปในสคบอีกเลยนะครับในสาระสำคัญของคลิปเสียงเนี่ย หาว่ากล่าวหาว่าผมเองเนี่ยนะฮะถูกโปรโมทขึ้นถ้าโปรโมทขึ้นก็จะสามารถกำกับดูแลแล้วก็สั่งการผมได้นะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่า เป็นขี้เนี่ยนะผมว่ามันเป็นการดูถูกผมนะฮะดูถูกระบบข้าราชการไทยนะครับผมว่าข้าราชการไทยของเราเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะครับคงไม่ต้องไปเดินตามใครไปต๊อกต๊อกต๊อกแล้วก็ไปต้องไปอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนใครนะครับผมว่านะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นการดูถูกอย่างดูถูกเหยียดหยามอย่างรุนแรงนะฮะวันนี้ผมต้องมาหาความเป็นธรรม ต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับ
ที่ได้ฟังคลิปเสียงหรือยังครับ
ได้ฟังเลยฮะ
ตัวเสียงคนพูดที่เจรจาเนี่ย พี่พอจะคุ้นไหมว่าเป็นใครในสคบ
ก็คุ้นนะฮะคุ้นมากด้วยนะครับ
มีตัวตนไหม
มันคงไม่ใช่เทวดา นะฮะก็มีตัวตนนะแต่ว่า
อ่า
ทางนี้ทางนั้นเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยอาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องของกระบวนการทางด้าน AI สักด้วยก็เรื่องการพิสูจน์หลักฐานผมเชื่อว่าผมเป็นอดีตตำรวจนะฮะ ผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจไทยนะครับตำรวจไทยไม่เคยไม่น้อยหน้าตำรวจใดแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยทางคุณพอเองเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงจริงของเขาครับ
พอจะ แง้มได้ไหมพี่ระดับไหนเสียงคนที่คุยกับพอ บิ๊กเลยไหมหรือเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเขาเคยถ้าเป็นบุคคลที่นิรนามในคลิปเสียงเนี่ย ถ้าเขาได้มีการสัมผัสงานกับผมนะครับนะฮะเพราะในอดีตเนี่ยผมเองผอ.กองขายตรงนะครับก็ทำ ภารกิจเกี่ยวเรื่องแชร์ลูกโซ่บทบาทหน้าที่นะครับทางบุคคลคนนี้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลนิรนามคนนี้นะครับเขาเคยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องปราบปรามเรื่องของอะไรแชร์ลูกโซ่แล้วเคยพา คนมาด้วยนะฮะถ้าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าใครแต่ผมในนี้เนี่ยผมให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ตรวจสอบด้วยนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ฝีมือตำรวจไทยเนี่ยจัดการได้แน่นอนครับ
ตำแหน่งเล็กกว่าพี่ไหมครับ
เขาไม่ใช่ข้าราชการ
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ข้าราชการนะ
วันนี้จะกล่าวโทษใครบ้างคะ
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คลิปเสียงเนี่ยมันแพร่ภาพไปทั่วนะฮะดังนั้นผมเองเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะเอาความผิดกับบุคคลที่เป็นแพร่ภาพโดยเฉพาะสื่อมวลชนเลยนะครับนะฮะแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยเราเจตนาที่จะเอาคนที่กล่าวอ้างทำให้ผมเสียหายนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็จะสอบปากคำซึ่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
ข้อหาอะไรครับที่จะมาร้องแจ้งความเนี่ย
คือข้อหาหลักๆนะครับก็หมิ่นประมาทแล้วก็ หมิ่นประมาททางคอมพิวเตอร์แล้วก็มีความผิดตามพรบคอมในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ
อืม ครับ โอเคไหม โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
เดี๋ยวออกไปฝั่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตามฝั่งนู้นเพราะว่าเขารอรับฝั่งนู้น
เดินไปอ่ะเดินไปอ่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นพันตำรวจเอกประทีปเจริญกันนะคะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็ได้เดินทางนะคะมาในวันนี้เนี่ย
เดี๋ยว มีแล้วใช่ไหม
โดย หลักๆสำคัญเนี่ยคือมาแจ้งความนะคะหลังจากที่มีคลิปเสียงที่มีการพาดพิงไปหาตนพาดพิงชื่อไปถึงตนนะคะโดยจะมาแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในวันนี้ค่ะและก็ในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับเพียงสำคัญกว่านะคะ
โอเครับทราบ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจนิววันแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจสนธิทุกท่านครับ แน่นอนครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนั้นเป็นคุณกัน นะฮะจอมพลัง ซึ่งพา ผู้เสียหายนะครับที่อยู่ในคลิปเสียงนะครับชื่อคุณประทีปทำงานอยู่ในสคบก็ได้พา มาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็ แจ้งความดำเนินคดีนะครับกับบุคคลที่ทำให้เสียหายนะครับในส่วนของ ข้อหา หมิ่นประมาทนะครับโดยคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับในส่วนนี้ ก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมฝากติดตามคุณผู้ชม รับชมไปกับเรานะฮะในส่วนของ บอสพอนะครับวันนี้ ซึ่งจากที่เราทราบเมื่อสักครู่นะครับคาดว่า ทางด้านคุณพอนะครับน่าจะถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คาดว่าน่าจะนำตัวมาสู่ที่กองปราบแห่งนี้เช่นกันนะครับยังไงฝากคุณผู้ชม ติดตามรับชมรับฟังไปกับเรา New One X New One Life แล้วก็สนธิ X นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะฮะ ช่วงนี้ผมขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงของ ทางด้านตัวคุณพอมาถึงที่กองปราบแห่งนี้อีกสักครู่พบกันครับ